สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับวิดีโออัปเดตประจำวันที่ 25 มกราคม 2565 นะครับโบนัสที่จะรันถึงวันที่ 1 กุมภาก็มี A Land of Opportunity Missions นะครับ RDO Dollar XP และทองนะครับคูณ 2 รางวัลการเล่นผ่านโหมด Call to Arms นะครับ PVP นะครับใน Featured Series RDO Dollar และ XP นะครับคูณ 2 Gang Hideout นะครับ RDO Dollar และ XP คูณ 2 Limited Time Item นะครับผม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม โบนัสที่จะรันถึงวันที่ 1 กุมภานะครับ A Land of Opportunities Mission นะครับ RDO Dollar XP และทองนะครับคูณ 2 นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ การทำ Mission Destroyed by Grief ครับ ผ่านผู้เล่นจะได้รับส่วนลดในการซื้ออาชีพทุกอาชีพ 5 ทองนะครับ 1 ครั้งนะ เท่ากับ 1 อาชีพนะครับ รางวัลการเล่นผ่านโหมด Call to Arms ครับ ผู้เล่นจะได้รับ Ability Card XP นะครับผมคูณ 3 ในโหมด PVP นะครับ Feature Series RDO Dollar และ XP นะครับคูณ 2 นะโบนัสประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ 25-31 มกรานี้นะครับ ทีมกัน Rush จะเป็นรูปแบบของ Hardcore นะครับผม การเข้าร่วมโหมด Feature Series นะครับ โดยอยู่ใน Persistent Posse ผู้เล่นจะได้รับ Porter Jacket ฟรี 1 ตัวครับผม การขาย trade หรือ Moonshine สำเร็จนะครับ ผู้เล่นจะได้รับ Benbow Jacket ฟรี 1 ตัวนะครับผม การเข้าร่วมโหมด Nominated Series ผู้เล่นจะได้รับส่วนลดปืน Repeater นะครับผม 30% Gang Hideout RDO Dollar และ XP คูณ 2 นะครับผม Limited Time Item ก็ยังเป็นเซตเดิมนะครับ Persistent Posse ครับผมสามารถสร้างได้ฟรีนะครับ ผู้เล่นที่เป็นหัวตี้จะได้รับ Emote Hell Yeah เหมือนเดิมนะครับ จนถึงวันที่ 1 กุมภานะ ของลดราคานะครับ อาหารสดนะครับ คืออาหารสดทั้งหมดเลยครับ ในสมุดนะฮะ ฟรีหมดเลยนะครับผม หมวกทั้งหมดครับลดราคา 30%ครับ ม้าโนโกต้าครับ และม้ามัสแตงครับลดราคา 30%ครับสำหรับผู้เล่นที่สามารถคง streak daily อาชีพได้ครบ 3 วันนะครับ ผู้เล่นจะได้รับ Saddle เป็น k n e l e r Dakota นะครับ ฟรีนะครับผม Character Creator ครับ ลดราคา 50%ครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ผมไลฟ์เกม Red Dead Online ทุกวันช่วงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมครับ